สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ก็จากช่องณ.วัฒน์อสังหาเนาะ พามาชมทะเลหาด300ยอดเนี่ยฮะ ก็อากาศกำลังดีเลยฮะแล้วก็ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นเกาะนมสาวเนี่ยฮะฝั่งนี้เนี่ยครับผม ก็ทางด้านบนตามโรงแรมก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะฮะ อันนี้ผม มาอยู่เนี่ยฮะ มาอยู่ใต้ร่มไม้เนาะ ก็สวัสดีฮะสวัสดีทุกท่านครับก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปชมที่ดินเนาะก็จะอยู่ไม่ไกลจากหาด300ยอดเนี่ยก็ระยะทางประมาณ 4-5 กิโลเอง พร้อม คือซื้อที่ดินแถมบ้านนะฮะที่ดินก็200ตารางวาแล้วก็บ้านเนี่ยก็พื้นไม้จะเป็นพื้นไม้ขนาดใหญ่เลยก็ถือว่าสวยมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการมี ที่พักหรือบ้านพักหรือที่ดิน เพื่อที่จะสร้างบ้านเอาไว้อยู่ในยามเกษียณนี่ฮะก็แนะนำฮะ แล้วก็ที่เนี่ยยอมรับว่า วิวทะเลค่อนข้างสวยแล้วก็เงียบสงบส่วนตัว เนี่ยฮะให้เพื่อนชมบรรยากาศเนี่ยฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเส้นหลักเนี่ยฮะก็จะเป็นหน้าชายหาดเนี่ยฮะแล้วก็ที่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะไปตกหมึกเนี่ยก็สามารถติดต่อเรือของชาวเลได้เลยฮะแล้วก็สามารถขึ้นเรือ ไปที่ถ้ำพญานครได้ฮะที่เนี่ยครับ อากาศดีเลยดีสุดยอดเลยครับเนี่ย ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็สำหรับ พนักงานที่ทำงานออฟฟิศหรือทำงานบริษัทเนี่ยผมคิดว่าบ่ายๆนี้เขาก็เตรียมตัวเดินทางเพื่อที่จะกลับกรุงเทพเพื่อที่จะไปทำงานอย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวเราเดินทางไปดู บ้านพร้อมที่ดินกันเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนชมเนี่ยฮะ วิว สวยงามฮะ หาด300ยอดครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ มาช้ายังดีกว่าไม่มาเนาะคือผมคอยให้แดดร่มลมตกผมอยู่ที่300ยอดเนี่ยฮะ เมื่อกี้นี้ขึ้นไปทำความสะอาดบ้านด้านบนเนาะก็บ้านหลังนี้มีคน สอบถามมาค่อนข้างเยอะฮะ เมื่อวานนี้ก็มีนายหน้าปรากฏว่าเขาหาบ้านให้ฝรั่งเนาะแล้วทีนี้บังเอิญเขามาเจอในโพสต์ของผมเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผม ลงในส่วนของ JK No เนาะว่าขายที่ดินแถมบ้าน บังเอิญบ้านหลังนี้เดิมผมจะ ตกแต่งเพื่อที่จะเอาไว้อยู่อาศัยเนาะ ทีนี้พอมีคนถามมาเยอะๆเนี่ยผมก็ตัดสินใจ ก็ ประกาศขายเนาะในเนื้อที่200ตารางวาแล้วก็ห่างจากชายหาด300ยอดเนี่ย4กิโลฮะแล้วก็ห่างจากเซเว่นห่างจากตลาดนัดเนี่ยอยู่ที่3กิโลครับผม แล้วด้านหน้าของเพื่อนเนี่ยจะเป็นวิวให้เพื่อนชมวิวฮะ อันนี้จะเป็นวิวภูเขา300ยอดเนี่ยฮะแล้วในส่วนของเขาลูกนี้เนี่ยฮะมันจะยาวไป คือถ้าเป็นบึงบัวเนี่ยเขาลูกนี้มันบังอยู่ฮะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะเข้าด้านหน้าเนี่ยต้องเข้าในส่วนของเส้นเพชรเกษม300ยอดแต่ที่เนี่ยเขาเรียกว่าบ้านผู้ใหญ่ฮะ ก็เมื่อกี้นี้แปลงข้างเคียงเขาก็มาทักทาย มีเพื่อนบ้านฮะไม่เปี่ยวครับผมเมื่อกี้นี้ผมดูแนวหมุดตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็นของเพื่อนบ้าน เนี่ยฮะ ดูวิวถ้าตื่นมาเช้าๆเนี่ยโอ้โหบรรยากาศโอเคเลยแล้วความสูงจากระดับน้ำทะเล508เมตรฮะความสูงจากระดับน้ำทะเลให้เพื่อนชมวิวภูเขาอันนี้จะเป็นวิวภูเขา300ยอดเนี่ยฮะดูทอดยาวไปนู่นเลยฮะ วิวสวยเลยแล้วก็บ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านหลัง ที่5ฮะเป็นบ้านหลังสุดท้ายเพราะว่าเราเดินมาจากปากทางเนี่ยก็เจอบ้านพี่แววแล้วก็เพื่อนบ้านตรงนี้เนี่ยฮะแล้วก็จะมีหลังนี้อีกหลังนึงหลังนี้เขา เลี้ยงไก่ชน แล้วก็ที่ดินของแปลงเนี่ย เป็นแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะทั้งหมด200ตารางวาเนาะ ข้อดีคืออะไรทำไมผมถึงบอกว่าซื้อที่ดินแถมบ้านเดิมบ้านหลังเนี้ยเจ้าของเดิมเขาจะรื้อเพื่อที่จะกลับเมืองกาญฮะแล้วทีนี้ผมบอกคุณลุง บอกผ่านหลานเขาเนี่ยนะฮะบอกว่าอย่ารื้อเลยเพราะว่าผมเองผมจะเอาไว้ปลูกบ้านเอาใช้ชีวิตในยามเกษียณถามว่าบ้านหลังนี้ถ้าได้ไป ถามว่าดียังไง ภายนอกเนี่ยเป็นสังกะสีตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องมองก็ได้ฮะแต่สิ่งที่ ชัวร์ 100% เนี่ยพื้นกระดานฮะพื้นใหญ่มากๆเลยครับแผ่นกระดานเนี่ยนะคุ้มฮะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวแล้วตรงนี้เป็นหลังสุดท้ายเวลาเรามองมาเนี่ย ก็จะเป็นวิวภูเขาแบบนี้เลยฮะ เนี่ยครับ ก็ห่างจากถ้ำไทรห่างจากถ้ำพญานครประมาณ 7-8 กิโลเองครับไม่ไกลครับเพื่อนๆเนี่ยฮะเมื่อกี้นี้เพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะอันนี้คุณลุงแก ทำ มะพร้าวตรงนี้เนี่ยนะเมื่อกี้นี่แกมาแวะทักทายผมตะกี้ นี่กำลังตัดหญ้าอยู่นี่ เนี่ยฮะ ก็แนวที่ดินของเราก็ตรงนี้เลยเนี่ยครับอันนี้หลังแปลงนะแล้วก็หมุดก็อยู่ตรงนู้น เนี่ยหมุดอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ เนี่ยดูนี่วิวภูเขาเนี่ยโอ้ยสวยงามครับ นี่แกปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกมะพร้าวนั่นนะกำลังตัดหญ้าอยู่เนี่ยฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะไปเที่ยวบึงบัวเนี่ยตรงนู้นมันจะมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะแต่ผมไม่เคยไปนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นด้านหลังเพื่อนๆต้องเข้า ซอย6เพราะว่าถ้ามาหลังเนี้ยเพื่อนๆก็เข้าในส่วนของซอย8ฮะเขาเรียกว่าบ้านผู้ใหญ่ฮะเนี่ยครับ เนื้อที่200ตารางวาฮะ ราคาต่อตารางวา 4,800 ครับไม่แพงครับเพราะว่าที่ดินแถวนี้ยอมรับว่าราคาค่อนข้างจะขึ้นไวมากๆเลย200ตารางวาราคาอยู่ที่ 960,000 ฮะค่าโอนคนละครึ่งครับ ผมเป็นเจ้าของเนาะก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็กิ้งกลางเมื่อกี้นี้ผมลองวัดตรงนี้เนี่ยนะตรงหน้าแปลงตรงนี้เนี่ยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เอาตลับเมตรมาผมลองวัดดูเนี่ยคือมันกว้างอยู่ที่33เมตร และในส่วนของความลึกจากตรงนู้นเนี่ยฮะจากตรงนี้เนี่ยนะ มาถึงตรงข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ที่ 23.7 ผมวัดคร่าวๆนะผมไม่ได้เอาตลับเมตรมานะเพื่อนๆนะ ทั้งหมดคือมันเป็นโฉนดคือ200ตารางวาเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมด้านบนเนาะ คือเดิมเนี่ยคือเจ้าของเขาจะรื้อแล้วทีนี้ผมบอกว่าไม่ให้เขารื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ สิ่งที่ได้แน่ๆคือพื้นกระดานนะ พื้นกระดานนี่โอเคเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมพื้นกระดาน แล้วมีเพื่อนบ้านนะฮะไม่เปี่ยวนะครับ ก็คือรถผมจอดข้างหน้าแล้วผมเดินมาเมื่อกี้นี่ผมคุยพี่แววเพราะว่าพี่แววแกเผาถ่านแล้วก็ทำน้ำส้มควันไม้เนี่ยเดินมาจะมีหลังที่1หลังที่2หลังที่3นี่หลังที่4บ้านหลังเนี้ย ส่วนหลังนี้เป็นหลังที่5เนี่ยเพื่อนๆดูพื้นกระดาน เนี่ยฮะ เนี่ยพื้นกระดาน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรามันเป็นระเบียงเนี่ยเรามาจิบกาแฟตอนเช้าเนี่ยแล้วดูวิวเนี่ย ดูวิวไหมฮะมันสุดยอดไหม แล้วตรงนี้เป็นไม้ฝาเชอร่าคือเราไม่ต้องไปสนใจเราอยากให้เพื่อนชมเนี่ยคือพื้นกระดานฮะ เนี่ยดูแต่ละแผ่นเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมทำความสะอาดผมมาปัดกวาดบังเอิญไม่มีไฟนะเนี่ยแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะลองดูดิ เนี่ยเป็นพื้นกระดาน เนี่ยฮะ เมื่อกี้นี้ผมมาปัดกวาดอยู่เนี่ยฮะ พื้นกระดานทั้งหมดเลยฮะคืออะไรนะครับเนี่ยครับ เป็นพื้นกระดานเพราะตอนนี้มันก็ประมาณน่าจะ 5:30 แล้วอะ เนี่ยน้อยเนี่ยเป็นพื้นกระดานหมดเลยนะตรงนี้ เนี่ยไม้แผ่นใหญ่ๆครับเนี่ย ดู เห็นไหม เนี่ยครับก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็ยกหูเลยฮะ ก็คุยกับผมได้เลยโดยตรงผมเป็นเจ้าของที่ดิน 080-147-6634 เนาะก็ชื่อวัดฮะ ก็ถ้าเพื่อนพี่สนใจแล้วเป็นโฉนดด้วยนะฮะโฉนดอยู่กับผมแล้วก็พร้อมโอน บ้านหลังนี้หันไปทางทิศเหนือครับผมแล้วก็สูงจากระดับน้ำทะเล508 เมตรก็แจ้ง